สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2557 วันศุกร์ราคาทองคำเริ่มฟื้นตัวหลังจากที่ช่วงกลางสัปดาห์เราเห็นราคาทองคำมีการปรับฐานลงนะคะราคาทองคำพยายามขึ้นไปทดสอบ 1,330 ดอลลาร์หลายรอบทีเดียวนะคะ วันศุกร์ก็ขึ้นไปทดสอบ 1,330 ดอลลาร์อีกรอบหนึ่งแต่ก็ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ราคาทองคำ ปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ 1,322 ดอลลาร์บวกเพิ่มขึ้นมา 11.79 ดอลลาร์ ส่วนราคาโลหะเงินปิดที่ 21.76 เพิ่มขึ้นมา 26 เซนต์ ยอดขายบ้านมือสองของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมาวันศุกร์ออกมาย่ำแย่นะคะ เป็นตัวเลขที่ช่วยหนุนราคาทองคำทีเดียว ยอดขายบ้านมือสองเดือนมกราคมลดลง 5.1% นะคะ เหลือ 4.62 ล้านหน่วย ถือว่าเป็นการลดลงครั้งที่ 5 ในรอบ 6 เดือนทีเดียวนะคะ สาเหตุน่าจะมี 2 สาเหตุ อากาศที่หนาวเย็นในช่วงนี้ของสหรัฐอเมริกานะปรากฏว่ามีผลกับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคะประเด็นที่ 2 อัตราดอกเบี้ยที่เริ่มปรับตัวสูงขึ้น ตรงนี้ก็ส่งผลรบกับภาคอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาเองนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะประเด็นที่สนใจนะคะ ก็น่าจะอยู่ที่การประกาศตัวเลข GDP ของสหรัฐอเมริกาเองนะคะเป็นตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ของปีที่แล้วประกาศออกมาเป็นครั้งที่2นะคะตัวเลขประมาณการครั้งที่2นะคะจะประกาศออกมาวันศุกร์ตัวเลขน่าจะส่งสัญญาณของการชะลอตัวลงนะคะคาดว่าจะขยายตัว ในระดับนะคะที่ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ 2.6% จากที่ประมาณการครั้งแรกขยายตัว 3.2% นะคะนอกจากนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่จะประกาศออกมา สัปดาห์นี้นะคะหลายตัวเหมือนกันน่าจะออกมาในโทนที่ไม่ดีเท่าไหร่ มีดัชนีราคาบ้าน 20 เมืองใหญ่นะคะน่าจะชะลอตัวลงเหมือนกันดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของ Conference Board น่าจะลดลงเล็กน้อยนะคะตัวเลขพวกนี้ประกาศวันอังคารต่อด้วยวันพุธนะคะยอดขายบ้านใหม่ เดือนมกราคมน่าจะออกมาลดลงนะคะวันพฤหัสตัวเลขจำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์อาจจะออกมาดีขึ้นนะคะรวมถึงยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะแล้วก็ตามด้วยตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ประกาศออกมาวันศุกร์น่าจะดูเหมือนชะลอตัวลงนะคะการปรับลดปริมาณวงเงินในการทำ QE ปรากฏว่าสะท้อนให้เห็นนะคะกระทบกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีปรากฏว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ประกอบออกมานะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะออกมา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถึงแม้ว่าบางตัวเนี่ยจะออกมาดีก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องติดตามต่อไปนะคะว่าการที่เฟดตัดสินใจปรับลดวงเงินในการทำ QE มา 2 ครั้งแล้วนะคะล่าสุดวงเงินในการซื้อพันธบัตรนะคะ 6.5 หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ยจะกระทบกับ เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเองหรือเปล่านะคะ ส่วนแนวโน้มราคาทองคำนะคะก็ยังเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะณตอนนี้แนวต้านที่สำคัญ 1,330 นะคะผ่านขึ้นไปได้เราคงเห็นราคาทองคำขึ้นไป 1,350 ถึง 1,360 ดอลลาร์ ส่วน แนวรับด้านล่างนะคะเบื้องต้นก็คงให้ไว้ 1,310 ถึง 1,315 ดอลลาร์ไปก่อนนะคะ ลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะยังแนะนำว่าอ่อนตัวลงมาเน้นซื้อไว้ก่อนนะคะราคาทองคำยังเป็น ขาขึ้นอยู่นะคะแนวรับที่แนะนำสำหรับการเปิดเข้าสนามซื้อนะคะ 1,310 ถึง 1,315 ดอลลาร์ จุด cut loss ให้ไว้ 1,295 ถึง 1,300 ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะยังเน้นเหมือนเดิม 1,330 ดอลลาร์นะคะตอนนี้คงพยายามขึ้นไปทดสอบอยู่ ส่วนตลาดหุ้นไทย ก็วันศุกร์อาจจะค่อนข้างเคลื่อนไหวผันผวนเหมือนกันนะคะ มีการปรับตัวลดลงนะคะแล้วในที่สุดก็มีการดีดตัวขึ้นในช่วง ท้ายตลาดเหมือนกันนะคะ ต่างชาตินะคะวันศุกร์ยังซื้อสุทธิเข้ามานะคะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ 443 ล้านบาทนะคะส่วนนักทุนสถาบันนักทุน ที่เป็น พอร์ตของโบรกเกอร์นะคะปรากฏว่าขายออกมาพอสมควรทีเดียวนะคะ นักทุนสถาบันขายออกมาต่อเนื่องอีกนะคะ565 ล้านบาทส่วน พอร์ตของโบรกเกอร์นะคะขายสุทธิออกมา 1,200 ล้านบาท ส่วนในตลาด TFEX นะครับ SET50 Index Future นักลงทุนต่างประเทศนะครับ กลับมามียอดซื้อสุทธิ 256 สัญญานะคะหลังจากที่ วันพฤหัสเนี่ยเราอาจจะเห็นมียอดขายสุทธิออกมาค่อนข้างจะเยอะนะคะนักลงทุนต่างประเทศตอนนี้ทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นตลาดอนุพันธ์เนี่ยถือว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนทีเดียวนะคะบางช่วงที่ ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นไทยเราปรับตัวลงแรงนะคะก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะเห็นนักวิเคราะห์นะคะ มีการปรับลดประมาณการกำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนนะคะสำหรับปีนี้ลดลงนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศงบเนี่ยก็จะมีการออกไปประชุมนักวิเคราะห์นะคะกลับมาก็จะมีการกลับมาทบทวนตัวเลขนะคะว่าประมาณการที่ทำประมาณการไว้ในปีนี้เป็นยังไงนะคะจะปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงนะคะเชื่อว่าน่าจะปรับในโทนที่ลดลงนะคะประเด็นตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นปัจจัยลบนะคะหลังจากที่การประกาศงบ ไตรมาส 4 ของปีที่แล้วกำไรสุทธิของปีที่แล้วออกมาค่อนข้างจะดูดีแล้วก็มีการจ่ายปันผลนะคะตรงนั้นเป็นปัจจัยบวกนะคะหลังจากนี้เรื่องนะคะประมาณการกำไรสุทธิอาจจะเป็นปัจจัยลบ ประเด็นการเมืองนะคะ ก็ศาลแพ่งก็บอกแล้วนะคะว่าห้ามสลายการชุมนุมเพราะฉะนั้นการที่จะเห็นการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ผู้ชุมนุมนะคะเราก็มีผู้บาดเจ็บเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นนะคะแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะจะมีการปาระเบิดมีการยิงเข้าสู่ผู้ชุมนุมแทนนะคะเราเห็นเหตุการณ์แล้วในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะเป็นเด็กด้วยนะคะก็คงอาจจะค่อนข้างจะ หลายท่านคงไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะเด็กได้รับผลกระทบด้วย ตรงนี้คิดว่านะคะ ศาลแพ่ง ตรงศาลแพ่งเนี่ยเป็นปัจจัยบวกนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นตรงช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยนะคะก็ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นปัจจัยลบนะคะแล้วก็ อาจจะมีการกังวลนะว่าอาจจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำรอยเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่งนะคะว่าปรับตัวขึ้นเมื่อไหร่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะถูกแรงเทขายได้ทุกเมื่อนะคะ ประเด็นจากต่างประเทศนะคะก็กระทบกับตลาดหุ้นไทยเหมือนกันนะคะส่วนตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ของสหรัฐอเมริกาถ้าออกมาในโทนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็จะกระทบทางลบ กับตลาดหุ้นนะคะถึงแม้ว่าจะส่งผลบวกกับตลาดทองคำก็ตามนะคะ ช่วงนี้นะคะแนะนำว่าปรับฐานลงมา 865 870 จุดอาจจะเข้าซื้อเก็งกำไรได้นะคะ จุดคัทลอสฝั่งซื้อนะคะ 860 จุดนะคะส่วนแนวต้านด้านบน 890 จุด แล้วก็ 900 จุดนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ วันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ